ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมวันนี้ผมมีประทัดนี่ครับผม อย่างที่เห็นนี่เลยนะผมวันนี้ผมไม่ได้ไปไกลที่ไหนครับผมก็คือถ่ายในบ้านผมนี่เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาประทัดให้ดูนะผมว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้านนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะผม ว่ามีอะไรแล้วแต่ละยี่ห้อเนี่ยเหมือนกันไหมหรือว่าจะต่างกันนะผมเดี๋ยวจะไปยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา โอเคนะผมมาอันดับแรกเลยนะผมก็นี่ประทัดตัวนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะนี่ครับผมยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะผมไอตัวนี้นี่ครับผมอ่า ต่อพิฆาตนะผมเจ็ดสิบก้านด้วยกันนะโหดูดิ อ่าแล้วก็มียากุซ่าครับผมอ่า กุซ่าเนาะแล้วก็มีไพเรสนี่เรียกว่าไพเรสหรือเปล่า แล้วก็มีกัปตันฮุกนะผมกัปตันฮูกกับกัปตันแจ๊สเนี่ยเหมือนกันนะผมอ่ะ แล้วก็มีลูกบอลแบบหนึ่งบาทแล้วก็แบบสองบาทนะผมมาอันดับแรกนะผมเดี๋ยวเรามาดูที่ยากุซ่าก่อนเลยนะผมนี่ยากุซ่านะผมอ่ะ เหมือนเปิดออกมาก็จะแรงเท่าเหมือนจัมโบ้บีนะไอตัวเนี้ยนี่ไง โอเคมา เดี๋ยวเราให้ดูนะ ประทัด เนี่ยมีอะไรมียังไงนะเดี๋ยวมาดูก่อนนะผมมา มันจะมีแผ่นตรงนี้ของมันอยู่นะจะมีรอยต่ออยู่นะ ไอตัวสีเหลืองๆนี่คืออะไรวะนะ อ่ะโอเค เฮ้ยเฮ้ย โห เราหักทิ้งแบบนี้เลยได้ไหมเนี่ย ไม่รู้โอเคเดี๋ยวเรามา ช้าๆเนาะ โห นี่คืออะไรอ่ะพี่น้องดูดิ นะฮะ นี่ดิมปืนดิมปืนนี่ถ้าเราเอาไปเช็ดจุดนี้คือติดเลยนะแบบเนี้ย ดูดิ ส่วนสีเหลืองๆนี่ผมคิดว่ามันน่าจะมีแค่นิดเดียวอะดูดิ นี่ฮะ เอาแกะใหม่แกะใหม่เพราะว่ามันไม่มามันแบบว่ายังไงนะ ไม่หมุนมาแบบ ตรงๆอ่ะพี่น้องนี่ แกะไม่ได้เลยว่ะ แกะไงดีวะเนี่ยดูดิ นี่ฮะ โห ดินปืนเหมือนเดิมครับผม ในส่วนนี้อะไรเอ่ย ส่วนนี้แขนแขนเหมือนปูนนะไอเนี่ยเหมือนปูนแบบนี้เลยนะผมโอ้โหพี่น้องฮะ เออ ยากุซ่าจะประมาณนี้นะครับผมยากุซ่าของเรานะผมนี่ฮะ ส่วนรอบนี้เอาไพเลสนะไพเลสไพเลสอ่ะแกะก่อนแกะก่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะก่อนเลยนะผม อ่า แกะไพเลสก่อนนะ โอ้โหนี่ไง นี่ เปิดออกมาครับผมโอ้โห เฮ้ยใหญ่อยู่นะไอ้พวกนี้ใหญ่อยู่นะดูดิ นี่ไง โอเคเดี๋ยวเรา คิดว่าน่าคิดว่าน่าจะเหมือนกันหมดอะทุกทุกทุกไอ้นี่นะ อ่ะโอ้เหมือนกันนะผม ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ ไอตัวนี้ก็เหมือนกันนะผมเพียงแค่มันเพิ่มปริมาณให้มันมากขึ้นไง ส่วนตัวนี้เป็นเปลี่ยนไปเป็นสีสีแดงเนาะ นี่ส่วนตัวนี้เปลี่ยนไปเป็นสีแดงครับผมอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรา ขอแบบ เฮ้ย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  โอ้โหสีแดงได้แบบ เหมือนกันครับผมไอ้พวกนี้เหมือนกันนะ นี่เหมือนกันนะผม อีกนั้นหนึ่งครับผมเดี๋ยวเราแกะช้าๆได้ไหมเนี่ย โหมันมันติดแน่นมากเลยอ่ะพี่น้อง เราต้องเอากรรไกรมาตัดเว้ย โอ้โหในส่วนนี้ เกือบหนึ่งนิ้วอ่ะไม่มีอะไรครับผมในจุดนี้นะนี่ไง อ่า ส่วนนี้คือดินปืนเหมือนเหมือนเดิม นี่เปลี่ยนไปเป็นสีนี่สีแดงเหมือนเดิมนะผม โอ้โหเพชรเล็กของเราครับผมผมคิดว่าน่าจะเหมือนกันนะไอ้พวกเนี้ยเนาะ รอบนี้เดี๋ยวเรามาดูกัปตันฮูของเราครับผมนี่ฮะกัปตันฮูนะฮะ นี่ไงอ่ะ ไม่ได้แกะเลยเดี๋ยวเราแกะก่อนนะ อ่ะ เรามาดูประทัดข้างในกันนะผม ว่าเขาทำจากอะไรแล้วมีอะไรบ้างเนาะ อ่ะ แกะออกมาครับผมพัมพัมอู้ อันนี้มีกี่น้ำวะเนี่ยดูดิ เป็นสีแดงนะแล้วก็แบบยังไงนะมีแค่ยี่สิบกว่าน้ำเองเนาะ นี่ครับผมอ่ะ อ่า สี่ สิบสิบสองสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบนะพอดีเลยนะผมอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะผม คือคือเขาติดแน่นมากเลยนะผมเอ๊ะ ในส่วนนี้ดูดิประมาณเนี้ย ประมาณนี้ครับผม เท่านิ้วก้อยไม่มีอะไรนะในส่วนเนี้ยดู แล้วก็จะมีแขนแขนเหมือนปูนแล้วในส่วนนี้ก็ แบนๆได้นิดหน่อยเนาะ เหมือนกันครับผมมีเหมือนกันหมดเลยนะ อันเนี้ย เหมือนกันหมดเลยครับผม นี่ อันนี้สีเหลืองว่ะเฮ้ยไอตัวนี้สีเหลืองเหมือนยากุซ่าเลยนะผมอ่ะ นี่ครับผมปะกัปตันฮูของเราก็จะประมาณนี้เนาะ เหมือนกันครับผมเหมือนกันแต่เราแต่ผมยังไม่เคยจุ่งไอประทัดต่ออะไรนี่นะเอาเก็บยาจังวะอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าผมตัวนี้นะ นี่ ตัวนี้คิดว่าจะเหมือนกับอะไรบ้างเอ่ย ในคลิปของผมที่ผมเคยจุดประทัดก็ยังไม่เคยจุดเลยนะ แบบเนี้ยไอตัวเนี้ย เดี๋ยวขอแกะก่อนนะฮะ มา โอเคโห ต่อพิฆาตว่ะพี่น้องดูดิ ใครเคยโดนต่อต่อยบ้างอ่ะพี่น้อง <laughs> เออดูนะ เออมีหมดนะฮะ ต่อพิฆาตครับผมเจ็ดสิบก้านนะฮะ เปิดออกมาเอ้าเป็นแบบนี้นี่เองโอ้โห ผมคิดว่าเป็นแบบไหนนะผมโอ้เจ็ดสิบก้านนี่ถือว่าคุ้มมากเลยนะไอเนี้ยเหมือนยากุซ่าเลยนะเนี่ย เหมือนเหมือนกันหมดเลยครับผม เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าอันไหนใหญ่กว่านะ นี่ เผลอๆยากุซ่ายากุซ่าใหญ่กว่า ไม่ครับผมเท่ากันหมดเลยนะฮะ นี่ นี่เหมือนกันหมดเลย นี่ครับผมเหมือนกันนะผม นี่เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยแต่ต่อตัวนี้คือถ้าเป็นกล่องสิบบาทนี่ถือว่าคุ้มนะไอเนี้ย ไอเนี้ยห้าบาทใช่ไหมสามสิบก้านถ้าซื้อสองกล่องก็ได้หกสิบครับผมแต่ตัวเนี้ย สิบบาทเจ็ดสิบก้านครับผมโอ้โห มาเดี๋ยวเรามาแกะ คิดว่า โหมีนิดเดียวนะ นี่ไงมันปูนอีกแล้วครับผมแกะออกมาก็เจอดินปืนนี่ จะประมาณนี้นะผมส่วนประทัดลูกบอลก็ไม่มีอะไรมากมายมีแต่ ดินปืนใช่ปะ อ่าเดี๋ยวเราหา หารอยต่อก่อนนะ หารอยต่อก่อน นะผมว่า ว่ามันอยู่ไหนเนาะเอ้า อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหคือคือยานมากเลยนะ ขอแกะก่อนนะผมมา โอเค เดี๋ยวเรามาดูประทัดลูกบอลครับผมว่ามีอะไรนะฮะ แกะออกมา ดูนะดูนะ เฮ้ยโอ้โหมีแบบนี้นะครับผมประทัดลูกบอลแบบหนึ่งบาทครับผม คือแบบ อ่าอ่าแบบเนี้ย ดินปืนนะ เทออกมาเนี่ย ไม่มีอะไรเลย หมดแล้วแค่นี้นี่ครับผมอ่ะ นี่แล้วก็ใส่ชนวนอุ้ยถอกได้นะ นี่ครับผมอ่า แบบสองบาทแบบสองบาทก็คิดว่าน่าจะเหมือนกันนะอ่าแต่แต่ผมจะให้ดูปริมาณนะผมนี่แบบหนึ่งบาทนะ แบบหนึ่งบาทอยู่ตรงนี้นะผมอ่ะ อ่าแบบหนึ่งบาทอยู่ตรงนี้นะฮะอ่ะ แบบหนึ่งบาทจะอยู่ตรงนี้นะ มาแบบสองบาทนะผม หาอะไรต่อก่อนเอ้า เจอไหม ไม่เจอก็กรีดเลยฮะ อ่า นี่ แบบสองบาทเดี๋ยวเราจะเปิดแล้วนะผม ตอนนี้เปิดแล้วเปิดแล้วดูนะ พามพามโอ้โหคือเยอะมากเลยนะแบบสองบาทนะ นี่ครับผม อ้าว โอ้ นี่ใส่ชนวนถอดออกครับผมเอ้ย เฮ้ยเออนี่ครับผมประมาณนี้นะ แบบหนึ่งบาทแล้วก็แบบสองบาทพี่น้องคิดว่าอันไหนเยอะกว่านะ ดูนะ แบบหนึ่งบาทรู้สึก ละเอียด ดีกว่าแบบสองบาทนะฮะ แล้วก็แบบหนึ่งบาทแบบสองบาทก็ก็เยอะอยู่นะผมอ่ะประมาณนี้เนาะแบบสองบาทแบบหนึ่งบาทก็ ก็เยอะอยู่นะ แต่แบบสองบาทมันก็ต้องเยอะกว่าอยู่แล้วใช่ไหมผมโอเค นี่ไง เป็นไงบ้างโอ้โหสุดเจ๋งไปเลยดู ดูครับผมเป็นไงบ้างครับผมอ่ะ
ก็จะประมาณนี้ผมโอเคท้ายที่สุดเนี่ยผมใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ